สวนสัตว์มนุษย์หรือ Human Zoo คือหนึ่งในปรากฏการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่สะท้อนให้เห็นถึงความไม่เท่าเทียมกันในสังคมมนุษย์ ซึ่งเป็นการนำมนุษย์ที่มีชาติพันธุ์ วัฒนธรรมและรูปลักษณ์ที่แตกต่างไปจากชาวตะวันตกผิวขาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ยุโรปและอเมริกา โดยเอาผู้แตกต่างเหล่านี้มาจัดแสดงคล้ายกับสวนสัตว์ และด้วยความที่พวกเขาค่อนข้างแปลกและแตกต่างจากชาวยุโรปอย่างสิ้นเชิง จึงกลายเป็นเครื่องมือสร้างความบันเทิง และทำให้ผู้ชมรู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่าและในเวลาเดียวกัน มันก็สะท้อนให้เห็นถึงความไม่เท่าเทียม และลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างไม่มีชิ้นดี โดยเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้เราจะไม่ได้โฟกัสแค่สวนสัตว์มนุษย์คณะใดคณะหนึ่ง แต่จะกล่าวในภาพรวมของพฤติกรรมอันเลวร้ายนี้ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดจบ จุดเริ่มต้น สวนสัตว์มนุษย์แห่งแรกที่บันทึกอย่างเป็นทางการในหน้าประวัติศาสตร์ คืองานนิทรรศการนานาชาติในกรุงลอนดอนที่จัดขึ้นในปี 1851ซึ่งในครั้งนี้ยังไม่ถือว่าเป็นสวนสัตว์มนุษย์แบบเต็มรูปแบบ แต่เป็นการนำมนุษย์จากชาติพันธุ์ต่างๆ มาแสดงตัวกันเฉยๆ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นชาวแอฟริกาและเอเชีย จากประเทศที่เป็นอาณานิคมของอังกฤษ ต่อมาในปี 1874 ก็มีพ่อค้าสัตว์ชาวเยอรมันที่มีชื่อว่าคาร์ล ฮาเกนเบกได้ปิ๊งไอเดียทำสวนสัตว์มนุษย์ขึ้นมาอย่างเต็มรูปแบบ เขานำชนพื้นเมืองกลุ่มซามีจากประเทศนอร์เวย์มาจัดแสดงที่เมืองฮัมบวร์ก โดยสร้างขึ้นมาเป็นหมู่บ้านจำลอง ซึ่งสามารถดึงดูดลูกค้าชาวยุโรปได้เป็นอย่างมาก เพราะมองว่าเป็นของแปลกที่ไม่เคยเห็นมาก่อน จนสามารถทำรายได้เป็นกอบเป็นกำ ส่วนคำถามที่ว่าชาวซามีถูกจับมาแสดงได้อย่างไร คำตอบก็คือนายชาวฮาเกนเบกใช้วิธีการล่อลวงโดยการเสนอผลประโยชน์บางอย่างให้ประกอบกับชาวซามีในเวลานั้นยังเป็นกลุ่มคนที่ค่อนข้างล้าหลัง จึงไม่เข้าใจเจตนาที่แท้จริงของนายชาวฮาเกนเบก จากนั้นเมื่อชาวยุโรปเห็นว่าสวนสัตว์มนุษย์ทำเงินได้มากจริงๆ จึงมีผู้จัดรายอื่นทำตามๆกันมา โดยจะเน้นจุดขายที่ความแปลก ยิ่งแตกต่างจากชาวยุโรปทั่วไปมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ยิ่งพิสดารมากเท่าไหร่ก็ยิ่งน่าสนใจ นั่นจึงทำให้สวนสัตว์มนุษย์แพร่หลายมากทั่วทั้งยุโรปและต่อให้มีบางคนไม่เห็นด้วย แต่ผู้จัดส่วนใหญ่ก็ใช้คำพูดเบี่ยงเบนไปในเชิงวิชาการ ยกตัวอย่างเช่น อ้างว่าเป็นนิทรรศการความแตกต่างทางชาติพันธุ์ นิทรรศการคนป่าเถื่อนตามธรรมชาติ หรืออะไรก็ตามที่เป็นการสื่อสารออกไปว่า บนโลกใบนี้ไม่ได้มีแค่ชาวยุโรปผิวขาวเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีมนุษย์ลักษณะอื่นๆด้วย ทำไปทำไม มาถึงจุดที่หลายคนสงสัยว่าเขาจะทำสวนสัตว์มนุษย์กันไปทำไม ทำไปแล้วได้ประโยชน์อะไรซึ่งใน part นี้จะเป็นผลประโยชน์ 4 ด้านที่ฝ่ายผู้จัดจะได้รับ 1 คือรายได้ อย่างที่กล่าวไปแล้วว่าชาวยุโรปชื่นชอบสวนสัตว์มนุษย์มากๆ ยิ่งแปลกยิ่งแตกต่างจากชาวยุโรปมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำเงินได้มากเท่านั้น อย่างเช่นในปี 1893 ที่งานนิทรรศการโลกจัดขึ้นที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม มีการจับชนพื้นเมืองจากประเทศคองโกมา 267 คน แล้วบังคับให้มาอยู่ในหมู่บ้านจำลอง เพื่อให้แสดงวิถีชีวิตต่างๆ ซึ่งในงานนี้บันทึกไว้ว่ามีผู้เข้าชมมากถึง 1,200,000 คน จนสร้างรายได้มหาศาลจากการขายตั๋วและการขายของที่ระลึก 2 คือสร้างความบันเทิง มีชาวยุโรปจำนวนมากที่ชื่นชอบและสนับสนุนให้จัดแสดงสวนสัตว์มนุษย์ เพราะความแตกต่างที่พวกเขาเห็นมันทำให้ตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจ รู้สึกราวกับว่ากำลังมองสัตว์ประหลาดที่บางครั้งก็ดูตลกดี และบางครั้งก็ดูป่าเถื่อน ซึ่งสิ่งนี้กลายเป็นความบันเทิงชั้นยอดที่ชาวยุโรปหลายคนติดอกติดใจ 3 คือการแสดงอำนาจและข้ออ้างในการล่าอาณานิคม สวนสัตว์มนุษย์ถือเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่ประเทศมหาอำนาจในยุโรปชอบใช้มากๆ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วพวกเขาจะไปลักพาตัว หรือไม่ก็หลอกล่อชนพื้นเมืองจากประเทศอาณานิคมของตัวเอง ยิ่งพาคนมาได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ยิ่งหมายถึงการแสดงอำนาจ ยิ่งจับคนประหลาดมาได้มากมายเท่าไหร่ ก็ยิ่งแสดงให้เห็นถึงความแตกต่าง ระหว่างโลกล้าหลังกับโลกที่พัฒนาแล้ว แล้วพวกเขาก็มักจะอ้างในทำนองที่ว่า เห็นไหมว่าคนพวกนี้ล้าหลังมาก แล้วการที่เราเอาพวกเขามาเป็นอาณานิคม ก็จะช่วยให้พวกเขาเจริญขึ้น หรือพูดง่ายๆว่าพวกเขาเอาสวนสัตว์มนุษย์มาเป็นตัวอย่าง แล้วใช้เป็นหนึ่งในข้ออ้างเพื่อล่าอาณานิคม และ 4 คือการส่งเสริมการศึกษาแบบผิดๆ ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่าทฤษฎีการคัดสรรตามธรรมชาติของชาวดาร์วินนั้นจะถูกนำมาเชื่อมโยงเข้ากับสวนสัตว์มนุษย์ โดยในสมัยนั้นมีนักวิชาการบางคนพยายามเปรียบเทียบด้านสรีรวิทยาระหว่างชาวแอฟริกันกับชาวยุโรปธรรมดาทั่วไป แล้วพยายามบอกว่าเหตุผลที่ชาวยุโรปเจริญกว่าเป็นเพราะพวกเขาคือมนุษย์ที่วิวัฒนาการมาอย่างถูกต้อง ในขณะที่ผู้ล่าหลังอย่างชาวแอฟริกันจะมีร่างกายผอมแห้ง ผิวหนังสีดำ และมีพฤติกรรมแปลกๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือความผิดพลาดในการวิวัฒนาการผิดเพี้ยนไปจากมนุษย์ที่ควรจะเป็น และยังถึงขนาดที่ว่ามีการนำเอาชาวแอฟริกันเหล่านี้มาวัดระดับความเป็นมนุษย์ด้วยซ้ำ ซึ่งถ้าหากใครมีลักษณะใกล้เคียงชาวยุโรปมาก ก็จะถือว่ามีความเป็นมนุษย์มาก แต่ถ้าหากว่าใกล้เคียงน้อย ก็ถือว่ามีความเป็นมนุษย์น้อย คนที่ถูกจับมาแสดง ใน part นี้จะเป็นชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่ถูกจับมาแสดง ซึ่งก็แน่นอนว่าพวกเขาเริ่มต้นจากการถูกจับตัวมา หรือไม่ก็ถูกล่อลวง โดยไม่รู้เจตนาที่แท้จริง ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน และถูกกดขี่ข่มเหงอย่างหนัก ในแบบที่ไม่สามารถต่อต้านอะไรได้เลย โดยในเรื่องของการแสดงจะถูกบังคับให้แสดงวิถีชีวิตของชนเผ่าไล่ตั้งแต่การล่าสัตว์ การทำอาหารและการเต้นรำ อีกทั้งพวกเขายังถูกบังคับให้ใส่เสื้อผ้าที่ไม่ใช่ของดั้งเดิมอีกด้วย เพื่อทำให้ดูแปลกเกินความเป็นจริง และกิริยาท่าทางบางอย่างก็ถูกบังคับให้ทำออกไปเกินจริงเช่นเดียวกัน ทั้งหมดนี้ทำไปเพื่อให้มันดูพิลึกกึกกือ จะได้เรียกร้องความสนใจจากผู้ชมได้ ซึ่งการบังคับเหล่านี้แม้ว่าจะสร้างความบันเทิงให้แก่ผู้ชมได้เป็นอย่างดี แต่สำหรับผู้ที่ถูกจับมา มันคือความทรมานทั้งทางร่างกายและจิตใจ ถัดมาคือสภาพความเป็นอยู่ การที่พวกเขาถูกจับมาทำสวนสัตว์มนุษย์แบบนี้ แน่นอนว่าในสายตาผู้จัด คนเหล่านี้ก็ไม่ต่างอะไรกับสัตว์ ทาส และสินค้าที่มีเอาไว้เรียกลูกค้าเท่านั้น ส่วนอย่างอื่นแทบไม่มีความสำคัญต่อผู้จัดเลย ดังนั้นในช่วงเวลาที่พวกเขาไม่ได้ขึ้นแสดง ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาน่าสงสารมากๆ คนหลายร้อยคนต้องนอนรวมกันในพื้นที่แคบๆ ได้รับอาหารไม่เพียงพอ และถ้าหากว่ามีใครเจ็บป่วย ก็จะถูกปล่อยเอาไว้อย่างนั้น โดยไม่ได้รับการรักษาใดๆ และในหลายกรณีก็ยังถูกบังคับให้ใช้แรงงาน ทำนู่นทำนี่อีกมากมายหลายอย่าง และสุดท้ายก็คือความตาย ในสวนสัตว์มนุษย์ คนส่วนใหญ่มักถูกจับมาจากแอฟริกา เพราะมีความแตกต่างจากชาวยุโรปมากที่สุด และก็จะมีบางส่วนที่ถูกจับมาจากเอเชียด้วย ซึ่งความตายแรกที่พวกเขาเหล่านี้ต้องเผชิญ ก็คือการเดินทางด้วยเรือที่ยาวนาน คนจำนวนมากไม่คุ้นเคยกับการเดินทางแบบนี้ พวกเขาได้รับอาหารน้อยมากๆ และเมื่อใดก็ตามที่มีการเจ็บป่วยระหว่างเดินทาง ก็จะถูกปล่อยเอาไว้ตามยถากรรม ถ้ารอดก็คือรอด ถ้าไม่รอดก็ตายบนเรือไปอย่างนั้นเลย จากนั้นเมื่อมาถึงยุโรป สภาพอากาศก็แตกต่างจากบ้านเกิดอย่างสุดขั้ว ทำให้พวกเขาล้มป่วยอีก แล้วก็ถูกปล่อยทิ้งเอาไว้ตามยถากรรมอีกเช่นเคย ถ้าตายก็ตายไปเลย ถ้าไม่ตายก็ต้องไปแสดงต่อ หรือต่อให้ไม่เจ็บป่วยอะไร แต่หลายคนก็เครียดมาก เนื่องจากพวกเขาคิดถึงบ้าน คิดถึงครอบครัว คิดถึงชีวิตแบบเดิม แต่ทว่าก็ต่อต้านอะไรไม่ได้เลย จนสุดท้ายก็มีหลายคนตัดสินใจฆ่าตัวตาย จุดจบของสวนสัตว์มนุษย์ เมื่อสังคมมนุษย์พัฒนามากขึ้น ความคิดในแง่ศีลธรรมกับจริยธรรมก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โดยในช่วงทศวรรษที่ 1900 ก็มีนักเคลื่อนไหวจำนวนมากออกมาต่อต้าน ปลุกกระแสความเท่าเทียมกันในสังคม แต่นั่นก็ยังไม่ส่งผลอะไรมากมายนัก เพราะสิ่งที่ทำให้สวนสัตว์มนุษย์ต้องยุติไปอย่างถาวร คือการถูกกระตุ้นมาจาก 3 เหตุการณ์ใหญ่ โดยเหตุการณ์ที่ 1 คือ การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โฮโลคอสต์ในช่วงปี 1941 ถึงปี 1945 ที่ทางนาซีเยอรมนีทำการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวในยุโรปเป็นจำนวนมากถึง 6 ล้านคน ความโหดร้ายนี้กระตุ้นให้ชาวยุโรปจำนวนมากมองเห็นภัยร้ายแรงจากการเหยียดชาติพันธุ์และให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมมากขึ้น เหตุการณ์ที่ 2 คือการก่อตั้งองค์การสหประชาชาติ ซึ่งในปี 1945 เมื่อสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดลง แล้วนาซีเยอรมนีกับฝ่ายอักษะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ มันก็ทำให้มนุษยชาติได้เห็นแล้วว่าสงครามมันน่ากลัวมากขนาดไหน และสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างใหญ่หลวง และในปีเดียวกันนี้เองทำให้หลายประเทศร่วมมือกันก่อตั้งองค์การสหประชาชาติขึ้นมา จากนั้น 3 ปีให้หลัง หรือก็คือปี 1948 องค์การสหประชาชาติก็ได้ประกาศปฏิญญาสากลว่าโดยสิทธิมนุษยชน ที่ระบุเอาไว้อย่างชัดเจนว่ามนุษย์ทุกคนมีศักดิ์ศรีและสิทธิเท่าเทียมกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่นานาชาติต้องยึดถือและปฏิบัติตาม และเหตุการณ์ที่ 3 คือการสิ้นสุดยุคล่าอาณานิคม โดยในช่วงกลางศตวรรษที่ 20 การล่าอาณานิคมเข้าสู่ช่วงขาลง เนื่องจากประเทศอาณานิคมจำนวนมาก ต่างก็พากันออกมาแข็งข้อ และเรียกร้องอิสรภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแถบแอฟริกาและเอเชีย จนทำให้เจ้าอาณานิคมตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก เพราะเมื่อเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 2 เจ้าอาณานิคมอย่างอังกฤษ ฝรั่งเศสและเนเธอร์แลนด์ ต้องใช้เงิน ทรัพยากร และกำลังพลจำนวนมากไปกับการทำสงคราม จากนั้นเมื่อสงครามสิ้นสุดลง พวกเขาก็ต้องโฟกัสที่การฟื้นฟูประเทศตัวเองทำให้ไม่มีกำลังมากพอที่จะรักษาอาณานิคมของตัวเองเอาไว้ได้ ซึ่งจากทั้ง 3 เหตุการณ์ที่กล่าวมานี้ มันทำให้ทั่วโลกให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชน และความเท่าเทียมกันเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว จนกิจการสวนสัตว์มนุษย์ถูกต่อต้านอย่างรุนแรง และไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ โดยสวนสัตว์มนุษย์อย่างเต็มรูปแบบที่มีการจัดขึ้นครั้งสุดท้าย คือการจัดแสดงหมู่บ้านคองโก ภายในงานนิทรรศการโลกที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม จัดขึ้นเมื่อปี 1958 ซึ่งงานนี้ถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ทั้งนักเคลื่อนไหวและประชาชนต่างก็พากันออกมาต่อต้านอย่างรุนแรง และก็เป็นที่สังเกตว่าสวนสัตว์มนุษย์อย่างเต็มรูปแบบที่จัดขึ้นมาอย่างเป็นทางการครั้งแรก และครั้งสุดท้ายมันคือที่เดียวกัน และเป็นการจัดแสดงหมู่บ้านคองโก้เหมือนกัน บทส่งท้าย จากเนื้อหาทั้งหมดที่กล่าวมา เราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าสวนสัตว์มนุษย์คือความโหดร้าย จากกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าผู้เจริญ พวกเขาใช้อำนาจและความเหนือกว่า เพื่อลดคุณค่าความเป็นมนุษย์ของผู้อ่อนแอ และถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะไม่มีสวนสัตว์มนุษย์แบบนั้นอีกแล้ว แต่ทว่าแนวคิดที่คล้ายๆกัน ก็ยังมีให้เห็นในสังคมปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการเหยียดเชื้อชาติ สีผิว ฐานะ การเลือกปฏิบัติ การกดขี่ข่มเหง การบูลลี่และการกลั่นแกล้งกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้มีทั้งในชีวิตจริงและโลกออนไลน์ จนอาจกล่าวได้ว่าต่อให้สวนสัตว์มนุษย์แตกสลายไปแล้ว แต่เศษชิ้นส่วนของมันยังกระจายตัวอยู่ในสังคมของเราเรื่อยมา หรือบางคนอาจถึงขั้นกล่าวว่าสวนสัตว์มนุษย์ไม่เคยหายไปไหน เพียงแต่มันปรับตัวจนกลมกลืนเข้ากับสภาพสังคมยุคใหม่